Cason Solar Power นะครับ วันนี้จะมาส่งงานบ้านลูกค้านะครับ บ้านน็อคดาวน์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในกันเลยครับ อันนี้นะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ลูกค้าเลือกชุด off grid ห้า กิโลนะครับ แบตเตอรี่ ห้า กิโล อินเวอร์เตอร์ ห้า กิโล แบตของเราเป็น ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนานกันได้ถึง หก ลูกนะครับ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ แปด แผงนะครับ หลักๆ ลูกค้าจะใช้หลอดไฟ พัดลม ทีวี คอม แล้วก็แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้เรารับประกัน สิบ ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ไลน์ แอด Cason Solar Power มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือสนใจติดต่อเรื่องโซลาร์เซลล์สอบถามข้อมูลโทรหากับผมได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หก โอ Cason Solar Power ขอขอบคุณครับ